สวัสดีครับ ผมน้องเศกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเก่าเรื่อง สายลับพันธมิตร เรื่องราวของสองนักสืบต่างเพศที่ถูกส่งมาทำภารกิจในโมร็อกโก และได้ตกหลุมรักกันในระหว่างปฏิบัติภารกิจ เขาทั้งคู่จะทำสำเร็จไหม และจะหนีรอดกลับบ้านไปใช้ชีวิตตามที่ฝันได้หรือไม่ เชิญรับชมรับฟังการสปอยได้เลยครับ ก่อนจะทำการสปอยหนังเนี่ย ผมขอแนะนำตัวละครหลักๆก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มด้วยพระเอกในเรื่องของเรา พระเอกเนี่ยมีชื่อว่าแม็กซ์วาแทนนะครับ แม็กซ์เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองพิเศษที่ถูกส่งมาให้ทำภารกิจลอบสังหารทูตเยอรมันที่ซาคาบรังกาโดยหน่วย V-Section นะครับ ส่วนนางเอกในเรื่องเนี่ยเธอมีชื่อว่ามาริแอนโบเซจัว มาริแอนเนี่ยได้ถูกส่งให้มาช่วยแม็กซ์วาแทนปฏิบัติภารกิจลอบสังหารทูตเยอรมันครับ เรื่องราวเกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าประเทศพันธมิตรสองประเทศเนี่ยได้ส่งสายลับของตัวเองนั่นก็คือแม็กซ์และมาริแอนไปปฏิบัติภารกิจลอบสังหารทูตเยอรมัน โดยให้ทั้งสองคนเนี่ยปลอมตัวเป็นสามีภรรยากันเพื่อปฏิบัติภารกิจ และทั้งสองคนเนี่ยก็ยังไม่เคยพบกันมาก่อนเลยนะครับ มาริแอนเนี่ยเธอได้มาเตรียมการอยู่ที่ซาคาบรังกาเนี่ยก่อนแม็กซ์แล้วนะครับ แม็กซ์เนี่ยตามมาทีหลัง และก่อนหน้านี้มาริแอนเนี่ยเธอก็ได้เล่าให้เพื่อนของเขาฟังนะครับว่าสามีของเธอจากปารีสเนี่ยจะมาหาเธอที่ซาคาบรังกาและแล้วแม็กซ์ก็มาถึงนะครับและได้เล่นบทสามีภรรยากันทันที ถามว่าแม็กซ์รู้ได้ยังไงว่าผู้หญิงคนไหนคือมาริแอนโบเซจัว ก่อนหน้านี้สายของแม็กซ์เนี่ยได้บอกกับแม็กซ์ว่าภรรยาของคุณเนี่ยจะใส่เดรสสีม่วง และให้คุณเนี่ยมองหานกคัมมิงเบิร์ดเอาไว้ แล้วก็ตรงเป๊ะทุกอย่างตามที่สายของแม็กซ์บอกนะครับ ทั้งคู่เนี่ยเล่นบทสามีภรรยากันได้เหมือนมาก เหมือนซะจนเพื่อนๆ คนรอบข้างและทหารเยอรมันเนี่ยหลงเชื่อสนิทเลยนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นสามีภรรยากันจริงๆ และในระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยเล่นบทสามีภรรยากันอยู่นั้นเนี่ยในคืนนั้นเองมาริแอนก็ได้ถามแม็กซ์ว่าหลังจากจบสงครามเนี่ยคุณจะไปทำอะไร แม็กซ์ก็ได้ตอบกลับไปว่าจบสงครามเนี่ยผมจะไปซื้อไร่กับม้า มาริแอนเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่านี่คุณพูดจริงๆหรือตอบไปงั้นๆเนี่ยแม็กซ์ก็ตอบกลับไปว่าจริงสิมันเป็นบ้านไร่ในทุ่งหญ้าที่อยู่นอกชานเมือง แล้วทั้งคู่ก็ได้บอกฝันดีกัน วันต่อมาทางสถานทูตเยอรมันเนี่ยจะมีจัดงานเลี้ยงขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ และทูตเยอรมันเนี่ยก็จะเข้ามาร่วมงานนี้ด้วย แต่การที่จะเข้าร่วมงานเลี้ยงนี้ได้เนี่ยต้องมีบัตรเชิญนะครับ จึงจะสามารถเข้าร่วมงานเลี้ยงนี้ได้ และแน่นอนว่ามาริแอนเนี่ยสามารถเข้าร่วมงานเลี้ยงนี้ได้แน่นอน เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นที่ไว้ใจของพวกเยอรมัน แต่แม็กซ์เนี่ยไม่สามารถนะครับ มาริแอนเนี่ยเลยพาแม็กซ์ไปพบกับแฮโฮบาผู้ประสานงานทูตเพื่อขอให้แม็กซ์เนี่ยเข้าร่วมงานเลี้ยงกับเธอในฐานะสามี แฮโฮบาจึงทดสอบแม็กซ์นะครับ โดยการให้แม็กซ์เนี่ยเขียนสูตรฟอสเฟตให้เขาดูหน่อย เพราะว่าก่อนหน้านี้มาริแอนได้เคยเล่าให้โฮบาฟังว่าสามีของเธอเนี่ยเชี่ยวชาญในเรื่องฟอสเฟต และแม็กซ์เนี่ยก็ได้ผ่านการทดสอบนะครับ แฮโฮบาจึงบอกกับแม็กซ์ว่าเจอกันที่งานเลี้ยงพรุ่งนี้นะ แล้วแม็กซ์กับมาริแอนน่ะก็ได้ออกมาจากสถานทูตเพื่อเตรียมการลอบสังหารทูตเยอรมันทันทีและก่อนจะถึงงานเลี้ยงเนี่ยแม็กซ์ก็ได้พามาริแอนไปชมพระอาทิตย์ขึ้น และได้ถามมาริแอนกลับไปว่า หลังจบสงครามแล้วเนี่ยคุณจะไปที่ไหนมาริแอนเนี่ยก็ตอบกลับไปว่าพอจบสงครามแล้วเนี่ยฉันจะไปที่ไหนมันก็ไม่สำคัญหรอกแล้วทั้งคู่ก็ได้ไปเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าร่วมงานเลี้ยงในคืนนี้พอถึงงานเลี้ยงเนี่ยทั้งคู่ก็ได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยได้ซ่อนปืนไว้ที่ใต้โต๊ะแชมเปญแม็กซ์เนี่ยก็ได้เอ่ยชมมาริแอนด้วยนะครับว่าคุณสวยมากเลยในคืนนี้ มาริแอนเนี่ยก็ตอบกลับแม็กซ์ไปว่าเริ่มมองฉันแล้วเหรอแม็กซ์ก็ตอบกลับไปว่าก็ไม่เชิงอะและตอนนี้ก็เหมือนว่าทั้งคู่จะรักกันเข้าจริงๆแล้วนะครับหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยทูตเยอรมันเนี่ยก็มาถึงนะครับและได้กล่าวเปิดงานเลี้ยงทันทีและทันใดนั้นเองก็มีการระเบิดเกิดขึ้นที่ข้างนอกนะครับและการระเบิดครั้งนี้ก็เป็นแผนเบนความสนใจของแม็กซ์และมาริแอนทั้งคู่เลยใช้จังหวะนี้ล้มโต๊ะแชมเปญลงและได้หยิบปืนสเตนกราดยิงทันทีแม็กซ์เนี่ยได้ยิงใส่ท่านทูตก่อนเลยนะครับผู้คนในงานเลี้ยงเนี่ยด้วยความตกใจกลัวก็วิ่งหนีกันอย่างจ้าละหวั่นเลยนะแม็กซ์และมาริแอนเลยใช้จังหวะนี้หลบหนีออกจากงานมาขณะที่แม็กซ์ขับรถพามาริแอนหนีอยู่นั้นเนี่ยมาริแอนก็ได้พูดขึ้นว่าเรารอดแล้วแม็กซ์เรารอดแล้วเราไม่ตายแม็กซ์ก็ได้พูดขึ้นว่า ไปลอนดอนกับผม ไปลอนดอนในฐานะภรรยาของผมแล้วมาริแอนเนี่ยเธอก็ได้ตามแม็กซ์ไปอยู่ที่ลอนดอนจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เธอได้ตกหลุมรักแม็กซ์เข้าให้แล้วสามสัปดาห์ต่อมาแม็กซ์ก็ได้มาฟังข่าวจากแฟรงค์นะครับซึ่งแฟรงค์เนี่ยก็เป็นเพื่อนคนสนิทของแม็กซ์เลยนะแฟรงค์เนี่ยเลยแจ้งข่าวกับแม็กซ์ไปว่าหลังกระบวนการตรวจสอบประวัติของมาริแอนโบเซจัวเนี่ยมาริแอนโบเซจัวได้ผ่านการอนุมัติให้อยู่ในอังกฤษแล้วแม็กซ์เนี่ยเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจมากเลยนะครับและก่อนที่แม็กซ์เนี่ยจะออกจากห้องของแฟรงค์ไปแฟรงค์เนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าแม็กซ์นายนี่มันโง่บรมเลยความรักระหว่างภารกิจเนี่ยมันไปกันไม่รอดหรอกแม็กซ์เนี่ยก็ได้ตอบกลับไปอย่างอารมณ์ดีนะครับว่าถูกต้องครับท่านขอเชิญท่านไปร่วมงานแต่งผมด้วยนะและแล้วแม็กซ์วาแทนกับมาริแอนโบเซจัวก็ได้แต่งงานเป็นสามีภรรยากันจริงๆหนึ่งปีต่อมาทั้งคู่ก็ได้มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะครับและทั้งสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ยก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเหมือนกับครอบครัวปกติทั่วๆไป และวันนี้ก็เป็นวันหยุดของแม็กซ์ด้วยนะมาริแอนและแม็กซ์เนี่ยเลยชวนกันไปเก็บเห็ดเพื่อที่จะนำมาทำเป็นอาหารเย็นในคืนนี้และก็ได้พาแอนนาลูกสาวของพวกเขาไปฝากไว้กับพี่เลี้ยงที่ชื่อซินแคลร์และหลังจากที่เก็บเห็ดไปได้สักพักเนี่ยก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับพอทั้งคู่กลับมาถึงบ้านก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาแม็กซ์นะครับและบอกให้แม็กซ์เนี่ยไปพบที่กองทัพด่วนแม็กซ์เนี่ยก็มาถึงที่กองทัพแล้วนะครับแล้วก็เดินเข้าไปหาจอชในห้องพร้อมกับถามว่าจอชนายโทรหาฉันนายมีธุระอะไรเหรอจอชก็ตอบกลับไปว่าอ๋อใช่ฉันโทรหานายเองอะแต่ไม่ใช่ฉันหรอกนะที่นัดนายมา คือ V Section เนี่ยอยากคุยกับนายแม็กซ์ก็ได้ตอบกลับไปว่าแล้วทำไมพวกเขาไม่โทรเองอะจอชก็ตอบกลับไปว่าหน่วยผีเนี่ยไม่คุยผ่านโทรศัพท์นะแม็กซ์ฉันเคยบอกนายแล้วว่าสักวันเนี่ยพวกเขาอาจจะเรียกใช้นาย แล้วแม็กซ์เนี่ยก็ได้เดินลงบันไดไปชั้นใต้ดิน เพื่อที่จะไปพบกับตัวแทนของหน่วยผี V-Section นะครับ และพอแม็กซ์มาถึงห้องเนี่ยแฟรงค์เนี่ยก็อยู่ในห้องด้วยนะ และบรรยากาศในห้องเนี่ยก็ตึงเครียดมากๆด้วยแม็กซ์เนี่ยเลยพูดขึ้นว่าแฟรงค์ไม่ว่างานอะไรเนี่ยฉันก็ไม่รับนะ อยู่ทำงานกับนายเนี่ย happy สุดๆแล้ว แฟรงค์ก็ได้ตอบแม็กซ์กลับไปว่า เกรงว่าจะไม่ใช่แบบนั้นเลยสิเพื่อน ทันใดนั้นเอง หน่วยผี V-Section น่ะก็ได้พูดขึ้นมาว่า เราเชื่อว่าภรรยาของคุณเนี่ยเป็นสายลับเยอรมัน แม็กซ์เนี่ยก็ไม่เชื่อนะครับ ได้แต่หัวเราะใหญ่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะแฟรงค์ แล้วนี่คุณเป็นใครเนี่ย V-Section เลยพูดขึ้นว่า ผมเป็นคนจับหนู ตำแหน่งใหญ่กว่าคุณ ฉะนั้นพูดจามีหางเสียงด้วย และแฟรงก์ก็เลยพูดว่าต้องฟังเขานะแม็กซ์เขาเนี่ยมีตำแหน่งใหญ่กว่าเราทั้งคู่ แม็กซ์เนี่ยก็พยายามพูดปกป้องภรรยาของตัวเองนะครับ V-Section เลยให้แม็กซ์เนี่ยดูหลักฐานคำให้การของสายลับเยอรมันที่ถูกจับในโทบรักว่ามาริแอนโบเซจัวถูกจับและถูกสังหารในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง และอัตลักษณ์ของมาริแอนเนี่ยได้ถูกส่งไปให้กับสายลับเยอรมันที่มีรูปพรรณตรงกัน และเธอก็ได้รีบบินไปซาคาบรังกาที่ซึ่งไม่มีใครรู้จักมาริแอนตัวจริง V-Section เนี่ยยังบอกต่ออีกด้วยว่าทูตที่คุณค่าที่ซาคาบรังกาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นฝ่ายค้านและฮิตเลอร์เนี่ยก็อยากให้เขาตายด้วยแม็กซ์ได้ฟังแบบนั้นนะครับเขาก็อึ้งไปเลยนะครับแล้วแฟรงค์เนี่ยก็พูดขึ้นว่าถ้ามาริแอนเกิดเป็นสายลับเยอรมันขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราต้องตรึงตัวเธอไว้ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เพื่อหาตัวประสานงานและล้างบางเครือข่ายของเธอให้หมด แล้วแม็กซ์เนี่ยก็ลุกขึ้นพร้อมกับถีบเก้าอี้ด้วยความโมโหนะครับที่แฟรงค์และ V-Section เนี่ยกล่าวหาว่าภรรยาของเขาเนี่ยเป็นสายลับเยอรมันและดูเหมือนว่าในตอนนี้แม็กซ์เนี่ยจะโมโหมากจนควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่อยู่แล้ว และ V-Section เนี่ยก็ได้พูดต่อว่าคืนนี้คุณจะได้รับโทรศัพท์ตอนห้าทุ่มเจ็ดนาทีรับสายและจดข้อความทิ้งไว้ให้เมียคุณอ่านได้ ซึ่งเป็นข่าวลวงส่งถึงคุณเท่านั้น และเจ้าหน้าที่จะถอดรหัสสารศัตรูในช่วงสุดสัปดาห์ ถ้าหากว่ามีข่าวลวงชิ้นนี้ถูกส่งออกไปจากลอนดอน เราก็ฟันธงได้เลย ว่าภรรยาของคุณเนี่ยเป็นสายลับเยอรมัน แล้วถ้าเธอเป็นสายลับเยอรมันจริงๆเนี่ยคุณต้องฆ่าเธอด้วยมือของคุณเอง และถ้าไม่ทำหรือพยายามจะช่วยเธอหลบหนีเนี่ยคุณจะถูกแขวนคอข้อหากบฏพอ V-Section พูดจบเนี่ยแฟรงก์ก็ได้พูดต่อว่าตอนนี้นายห้ามทำตัวมีพิรุธนะแม็กซ์ไม่สืบสวนหรือจัดการเรื่องนี้เองพอถึงวันจันทร์เราก็จะได้รู้แล้วแหละว่าเธอใช่หรือไม่แล้วกระบวนการ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็ได้เริ่มต้นขึ้นพอแม็กซ์กลับมาถึงบ้านนะครับเขาก็ทำตัวตามปกติทุกอย่างเลยนะครับพอถึงเวลาห้าทุ่มเจ็ดนาทีเนี่ยก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาเพื่อแจ้งข่าวลวงกับแม็กซ์และได้โทรเข้ามาตอนที่เขากำลังจะหลับนอนกับมาริแอนด้วยแม็กซ์เนี่ยจึงรีบจดข้อความนี้ไว้ทันที พอเช้าวันต่อมาและวันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะครับมาริแอนเนี่ยได้บอกกับแม็กซ์ว่าที่รักคืนนี้บ้านของเราจะมีปาร์ตี้นะฉันได้นัดเพื่อนๆของเราไว้หมดแล้วแม็กซ์เนี่ยก็ตอบกลับไปว่าได้สิที่รักเดี๋ยวผมมันจะจัดการเรื่องเครื่องดื่มเอง แม็กซ์เนี่ยเลยใช้โอกาสเนี้ยไปสืบเรื่องราวของมาริแอนด้วยตนเองนะครับ โดยไปถามเพื่อนทหารเก่าของเขาที่เคยร่วมงานกับมาริแอน โดยนำรูปของมาริแอนเนี่ยไปให้เขาดูว่าใช่หรือไม่ แต่ทหารเก่าคนนี้ก็ดันตาบอดสนิทเลยนะครับ จึงไม่สามารถให้คำตอบกับแม็กซ์ได้ เขาเลยบอกให้แม็กซ์เนี่ยไปถามเดลามา เพราะว่าเดลามาเนี่ยเขาก็เคยร่วมงานกับมาริแอนเหมือนกัน แต่ตอนนี้เดลามาเนี่ยได้ประจำการอยู่ที่เขตแดนข้าศึก และถ้าจะพบเดลามาเนี่ยก็ต้องบินไปพบเขาเท่านั้น แล้วแม็กซ์เนี่ยก็ได้เข้าไปที่ค่ายนะครับ และได้ถามกับพลทหารว่า คืนนี้ใครจะบินไปเขตแดนข้าศึกบ้าง เหล่าพลทหารนั้นก็ได้ตอบว่าฮันเตอร์ครับ ตอนนี้เขาอยู่ในห้องน้ำครับ แม็กซ์ก็ได้ตอบกลับไปว่า ดีมาก งั้นเอาวิสกี้ขึ้นรถให้ผมด้วยสองลัง แม็กซ์เนี่ยก็ได้เดินไปหาฮันเตอร์ที่ห้องน้ำนะครับ และได้ให้รูปมาริแอนเนี่ยกับฮันเตอร์ โดยมีข้อความเขียนไว้ด้านหลังรูปว่าใช่มาริแอนตัวจริงหรือไม่ แม็กซ์เนี่ยบอกกับฮันเตอร์ว่านำรูปนี้ไปให้เดลามา ชายแขนขาดขี้เมา เขาอาจจะมาเมาหน่อยนะ แต่เขาก็พูดรู้เรื่อง และให้เขาตอบมาว่าใช่หรือไม่แค่นั้นฮันเตอร์เนี่ยก็ตอบแม็กกลับไปว่าเชื่อใจผมได้เลยครับ แล้วแม็กซ์เนี่ยก็ได้กลับบ้านเพื่อไปเลี้ยงฉลองในวันหยุดสุดสัปดาห์กับเพื่อนๆของเขานะครับ และในขณะที่เลี้ยงฉลองกันอยู่นั้นเนี่ยแฟรงก์ก็ได้มาหาแม็กที่บ้านนะครับ และก็ดุแม็กใหญ่เลยที่แม็กซ์เนี่ยฝ่าฝืนคำสั่งของเขาแม็กซ์นายรู้ไหมว่าคืนนี้มีนักบินที่ชื่อว่าฮันเตอร์ถูกยิงตาย เขาไม่ยอมนำเครื่องขึ้น เพราะว่ารอคำตอบจากขี้เมา นายหยุดได้แล้วนะแม็กซ์ เพราะว่าวันจันทร์เนี่ยพวกเราก็จะได้รู้เรื่องแล้ว แต่แม็กซ์เนี่ยก็ไม่หยุดนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนใจร้อน และในคืนวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็ได้บินไปที่เขตแดนข้าศึกด้วยตนเอง เพื่อที่จะนำรูปมาริแอนเนี่ยไปถามเดลามาว่าใช่ตัวจริงหรือไม่ และด้วยความที่เดลามาเนี่ยเมามากนะครับ จึงตอบคำถามเนี่ยมั่วไปหมดเลย แต่ทุกคำถามที่เขาตอบออกมาเนี่ยก็ตรงกับนิสัยภรรยาของแม็กซ์ทุกอย่างเลยนะครับ แต่แล้วก็มีอยู่คำตอบหนึ่งที่แม็กซ์เนี่ยไม่คุ้นเคยเลย นั่นก็คือเปียโนใช่ครับ เดลามาบอกกับแม็กซ์ว่ามาริแอนเนี่ยเธอเล่นเปียโนได้เก่งมาก ฉันน่ะเจอเธอในคาเฟ่ที่เมืองดอดอน ตอนนั้นเนี่ยมีทหารเยอรมันเนี่ยนั่งกันอยู่เต็มร้านเลย และในร้านเนี่ยก็มีเปียโน เธอไปนั่งที่เปียโน และได้เล่นเพลงชาติฝรั่งเศสต่อหน้าพวกนาซีเยอรมัน แม็กซ์เมื่อได้ฟังเช่นนั้นน่ะก็ได้รีบบินกลับบ้านทันทีเลยนะครับ และเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยแม็กซ์ก็ได้พามาริแอนมาที่ผับบาร์แห่งหนึ่งในตัวเมือง และบาร์แห่งเนี้ยก็มีเปียโนอยู่แม็กซ์เลยบอกให้มาริแอนเนี่ยเล่นเปียโนเพลงชาติฝรั่งเศสให้เขาฟังหน่อยมาริแอนเนี่ยเธอก็ไม่ยอมเล่นนะครับ เอาแต่พูดว่านี่คุณเป็นอะไรของคุณนี่แม็กซ์ แล้วแม็กซ์ก็พูดขึ้นว่ามาริแอนโบเซจัวเล่นเพลงชาติฝรั่งเศสในคาเฟ่ที่มีพวกเยอรมันเต็มร้านในปีสี่สิบเอ็ด คุณช่วยเล่นให้ผมฟังที แล้วสุดท้ายเนี่ยเธอก็จนมุมนะครับ เพราะว่าเธอเล่นเปียโนไม่เป็น และได้สารภาพทุกอย่างกับแม็กซ์ว่าจริงๆแล้วอ่ะฉันน่ะไม่ใช่มาริแอนโบเซจัว ฉันน่ะเป็นสายลับเยอรมันที่ถูกส่งมาสวมรอยให้เป็นมาริแอนโบเซจัวเพื่อทำภารกิจแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งนะที่เป็นจริงมาตลอด นั่นก็คือฉันรักคุณ ฉันน่ะตกหลุมรักคุณตั้งแต่ซาคาบลังกา และฉันน่ะก็อยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณ แต่ฉันน่ะก็ไม่นึกไม่ฝันว่านาซีมันจะมาเจอฉันที่นี่ แต่พวกมันก็เจอฉันจนได้ พวกมันน่ะขู่ทำร้ายแอนนาลูกสาวของเรา ฉันขอโทษนะแม็กซ์ ฉันขอโทษจริงๆ และแม็กซ์เนี่ยก็ได้ถามมาริแอนด้วยความใจเย็นว่า คุณส่งใช่ไหม ข้อความข่าวน่ะ คุณเป็นคนส่งให้พวกมันใช่ไหม มาริแอนเนี่ยก็ได้ตอบไปทั้งน้ำตาว่า
ใช่
แม็กซ์เนี่ยก็เดินเข้าไปหาเธอด้วยความโมโหเพื่อที่จะชกเธอ แต่ก็ทำไม่ลงนะครับ เพราะว่าเขารักเธอมาก และแม็กซ์เนี่ยก็บอกกับเธอว่าเราต้องหนี เพราะว่าในอีกหนึ่งชั่วโมงเนี่ย V Section จะสั่งให้ผมฆ่าคุณ แต่ผมไม่ทำหรอก และเราอ่ะจะโดนเก็บทั้งคู่ แล้วมาริแอนเนี่ยก็บอกกับแม็กซ์ว่าพวกนาซีที่ขู่เธอน่ะมีใครบ้าง แม็กซ์เองเนี่ยก็ไม่รอช้านะครับ รีบตามไปล้างบางทันที โดยเริ่มจากซินแคลร์พี่เลี้ยงของแอนนาตัวน้อย และตามมาด้วยพ่อค้าขายเข็มกลัด ที่ทำทีมาตื้อมาริแอนให้ซื้อเข็มกลัดในคืนงานเลี้ยงวันเสาร์ แล้วแม็กซ์เนี่ยก็พามาริแอนกับลูกเนี่ยมาที่ค่าย หวังจะใช้เครื่องบินเนี่ยหนีไป แล้วแฟรงค์เนี่ยก็ได้เข้ามาขัดขวางแม็กซ์นะครับ มันจบแล้วแม็กซ์ ผลพิสูจน์ออกมาแล้ว และนายคงรู้แล้วใช่ไหม แม็กซ์เนี่ยก็ตอบกลับไปว่า เดี๋ยวแฟรงค์ฟังเหตุผลก่อน ฉันล้างบางหน่วยพวกมันหมดแล้ว เธอโดนข่มขู่นะแฟรงค์ แม็กซ์ นายอย่าบ้านะ เธอเป็นสายลับเยอรมันนะ และก็ดูเหมือนว่าทั้งแฟรงค์และแม็กซ์เนี่ยจะไม่มีใครยอมใครเลยนะครับตอนนี้ ทางแฟรงค์เนี่ยก็รักและเป็นห่วงแม็กซ์มาก เพราะว่าไม่อยากให้แม็กซ์เนี่ยโดนโทษแขวนคอข้อหากบฏ ส่วนแม็กซ์เองเนี่ยก็รักมาริแอนมาก และพยายามจะอธิบายว่าเธอเป็นคนดี แต่ถูกพวกนาซีเนี่ยข่มขู่และในขณะที่แม็กซ์และแฟรงค์เนี่ยกำลังทำศึกสงครามวาจากันอยู่นั้นน่ะ มาริแอนก็ได้ออกมาจากรถนะครับ และบอกกับแม็กซ์ว่า แม็กซ์ดูแลลูกของเราให้ดีนะ หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ใช้ปืนปิดชีวิตของเธอลง ทั้งแฟรงค์และแม็กซ์เนี่ยก็อึ้งไปตามๆกันเลยนะครับ และไม่คิดว่ามาริแอนเนี่ยจะทำแบบนั้น ต้องบอกว่าฉากตอนเนี้ยดราม่าสุดๆเลยนะครับ เศร้ามากๆ แฟรงค์เลยแจ้งกับทหารที่มาถึงว่าเจ้าหน้าที่วาแทน ได้สังหารสายลับศัตรูด้วยมือของเขาเอง และหลังจากนั้นเนี่ยแม็กซ์ก็ได้ไปซื้อไร่และม้าที่อยู่แถบชานเมือง และได้ใช้ชีวิตกับลูกสาวของเขาที่นั่น แล้วหนังเนี่ยก็ได้จบลงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสปอยหนังเก่าเรื่องนี้ ต้องบอกว่าเป็นหนังที่สะเทือนอารมณ์สุดๆเลยนะครับผมดราม่าสุดๆเลย ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็ชอบเรื่องนี้มากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องเศกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ